โอ้จะรีบกลับบ้านนะเหมือนสโลว์ซะเหลือเกินเลย <laughs> เอามีอะไรอีกเอาส่งท้ายส่งท้ายครับนะคุณประกิตครับเชิญครับเชิญครับโอ้เด็ดดอกไม้เข้าไปกี่ต้นแล้วครับเนี่ย คุณประกิตเอาเอากล้วยมาขายฮะใครจะซื้อกล้วยประกิตมั่งครับใครจะให้รางวัลกับประกิตมั่งไหมห้าบาทสิบบาทหยอดใส่ในหาบใส่ในตะกร้าได้ครับเดี๋ยวรวบรวมเอาไว้เป็นค่าข้าวโพดต้มยาคูนมกล่องนะครับครับก็ขอให้รับความขอบคุณครับเอากล้วยมาขายครับกล้วย โอ้โหไม่ต้องถามนะครับว่ากล้วยไปไหนครับกินหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีกล้วยเอากล้วยมาขายกล้วย
เก้าเจ็ดหกโอ้ สิบรางวัลครับพี่ครับ
หกเจ็ดหกค่ะ หกเจ็ดหก
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า อ่ามาดูกัน
หกหกสาม
ห้าหนึ่งสี่ อ่าแล้วครับสี่แปดแปดอยู่ไหมครับสี่เจ็ดห้า หนึ่งพันแล้วก็ห้าไปแล้วนะครับสี่เจ็ดห้ามาหรือยัง มีอีกยี่สิบรางวัลต่อเนื่องไปเลยนะครับเดี๋ยวมาจับกันต่อเลย
ห้าสามแปด
ห้าสามแปดอยู่ไหม ห้าสามแปดหนึ่ง
สอง สามกรรมการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อสังคมแม่
สวัสดีครับ มาแล้วครับมาเริ่มที่รางวัลใหญ่ก่อนเลย หกหกหนึ่งอยู่ไม่เลย
การคิดการคิดคิดก่อน
มาเลยเชิญเชิญครับสามหนึ่ง โอ้ ดีมาเลยครับมา แล้วก็อีกหนึ่งนะครับ พี่พี่ทีมผู้บริหารนะครับใน
รูปที่สำรวจ
หกแปดห้าครับ
นั่นก็คือรูปสติกเกอร์ที่อยู่ที่ของเราอ่า
สามสองสองหนึ่ง ห้าเก้า
ต่อเลโก้เลยครับต่อเลโก้เลยครับ
เวลาเดินไปเรื่อยๆนะครับเวลาเดินไปเรื่อยๆ
เก้าแปด
ย้ำว่าเป็นรูปภาพที่อยู่ที่ คิมคิมไหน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 
อันนี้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 
เฮ้ยใช่เหรอ
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอักษรอยู่ไหนตัวอักษรตัวอักษรตัวอักษร
อันไหนอันไหนอันไหน
อยู่ไหนลูกอยู่ไหนแปดเจ็ด
เก้าครับเก้า
หก
แปด
นี่ครับนี่ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าคำตอบที่ทั้งสองน้องคิมน้องพลอยนะครับได้เป็นความถูกต้องหรือไม่
อ่านสิครับอ่านว่าอะไรครับ
กำลัง
ตั้งใจนะ
นะครับ
สองคนนะคะรางวัลที่หนึ่งนาฬิการางวัลที่สองกระติกน้ำนะคะ
อ่า
เดี๋ยวให้ช่วยแยกขยะ
ได้ของเหรอเฮ้ยเรา
ง่ายๆ
อันนี้ได้ของเราใช่ไหมยึดเลยยึดเลยยึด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 หมดเลยเออ
รู้แต่แล้ว
ไม่กล้าเล่นเลยเว้ย มีการยึดของรางวัลให้พ่อบอกพ่อเขียนไปก่อนครับอันนี้อันนี้ได้ยากนะครับ
ทำไมคะพี่ตุ้ยแพ้น้องตลอดเลยอ่ะ
อ่านะครับ อันนี้นะครับเป็นการต่อ ลูกบาศก์ที่ตรงตามรูปโดยให้เวลาสี่สิบห้าวินาทีเมื่อกี้ battle แรก
ไม่ต้องถามเลยว่าลายสกอตสองคนที่เป็นรุ่น
ชนะไปแล้ว
ขอเรียนเชิญค่ะคุณรัตนศักดิ์นะคะสม ชื่อนะมาจับรางวัลใหญ่กันเลยสามสองเจ็ดค่ะ
จาก
จับ
สามสองเจ็ด
อีกสิบรางวัลเลยค่ะ
อ่าอีกอีกเก้ารางวัลใช่ไหมครับนะฮะ หนึ่งสามห้าสองครับ หนึ่งเก้าหนึ่งครับ อาจจะทำงานศิลปะอยู่แล้วเล่นอยู่ไม่เป็นไรนะขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะครับ เอาละตอนนี้ก่อนจะจับอีกสิบรางวัล